การพัฒนาตัวเองคือกระบวนการที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องมันไม่ใช่แค่การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือหาความรู้เพิ่มเติมเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับแนวคิดวิธีคิด และการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน ในบทความนี้เราจะพูดถึง ยี่สิบเจ็ด วิธีในการพัฒนาตัวเองแบบไม่รู้จบ ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ได้จริง เพื่อให้คุณกลายเป็นคนที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นประสบความสำเร็จและใช้ชีวิตได้อย่างมีความหมายมากขึ้น หนึ่ง อ่านหนังสือให้มากขึ้น การอ่านเป็นวิธีพัฒนาตัวเองที่ดีที่สุด เพราะช่วยเปิดมุมมองและความคิดใหม่ๆ หนังสือไม่ใช่แค่เครื่องมือหาความรู้แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเลือกอ่านหนังสือที่ช่วยพัฒนาทักษะการเงินความคิดสร้างสรรค์ หรือจิตวิทยา ตัวอย่างหนังสือแนะนำ Atomic Habits ช่วยเรื่องนิสัย The Psychology of Money ความฉลาดทางการเงิน Deep Work วิธีทำงานให้มีประสิทธิภาพ สอง พัฒนาทักษะใหม่ๆอยู่เสมอ โลกเปลี่ยนแปลงเร็วถ้าคุณอยากเติบโตคุณต้องไม่หยุดเรียนรู้อาจเป็นทักษะด้านภาษาการเขียนโค้ดการออกแบบหรือการทำธุรกิจ ลองถามตัวเอง ทักษะอะไรที่ช่วยให้คุณทำงานได้ดีขึ้น มีทักษะไหนที่ช่วยให้คุณหาเงินเพิ่มได้ ใช้เวลา สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมงต่อวันฝึกทักษะใหม่ เพื่อให้คุณก้าวนำคนอื่น สาม ฝึกคิดเชิงบวก Positive Thinking คนที่ประสบความสำเร็จจะมีมุมมองที่ดีต่อชีวิต พวกเขาไม่ปล่อยให้ปัญหาหรือความล้มเหลว มาทำลายพลังใจ แต่ใช้มันเป็นบทเรียน วิธีฝึก เขียนขอบคุณสิ่งดีๆในแต่ละวัน เลือกคบคนที่มีพลังบวก ใช้คำพูดที่ดีต่อตัวเองเช่น เราทำได้ สี่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ สุขภาพที่ดีเป็นพื้นฐานของความสำเร็จถ้าร่างกายแข็งแรงคุณจะมีพลังทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้น เริ่มต้นง่ายๆ เดินวันละ สามสิบ นาที เล่นโยคะหรือยืดเส้นตอนเช้า ฝึกเวทเทรนนิ่งเพื่อเพิ่มพลังงาน ห้า วางแผนชีวิตอย่างมีเป้าหมาย คนที่ประสบความสำเร็จมักมีแผนชัดเจน คุณต้องรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรและทำอะไรเพื่อไปให้ถึง เขียนเป้าหมายให้ชัดเจน เป้าหมายการเงิน เป้าหมายสุขภาพ เป้าหมายการพัฒนาตัวเอง ใช้กฎ สมาร์ท S Specific ชัดเจน M Measurable วัดผลได้ A Achievable เป็นไปได้ R Relevant สอดคล้องกับชีวิต T Time Bound มีกรอบเวลา หก สร้างนิสัยที่ดีในแต่ละวัน ชีวิตของเราคือผลรวมของนิสัย ถ้าคุณอยากพัฒนาตัวเองจงเริ่มที่นิสัยเล็กๆ เช่น ตื่นเช้า อ่านหนังสือสิบ หน้า ออกกำลังกายสิบห้า นาที เทคนิคใช้กฎ สอง นาที ถ้าอยากสร้างนิสัยใหม่ ให้เริ่มจากสิ่งที่ทำได้ในสองนาที เช่น ถ้าอยากอ่านหนังสือเริ่มจากอ่านวันละหนึ่ง หน้า เจ็ด หลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ เรามีเวลาจำกัดอย่าเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น เช่น ดูโซเชียลมีเดียนานเกินไป ดูซีรีส์ทั้งวันโดยไม่มีแผน ใช้เวลากับคนที่ฉุดรั้งคุณลง โฟกัสที่สำคัญ ใช้เวลากับสิ่งที่สร้างคุณค่า จัดลำดับความสำคัญของงาน แปด ฝึกการบริหารเวลา เทคนิคจัดการเวลาให้ดีขึ้น ใช้ Pomodoro Technique ทำงาน ยี่สิบห้า นาทีพัก ห้า นาที ตื่นเช้ากว่าเดิมหนึ่ง ชั่วโมง จดบันทึกสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน เก้า ออกไปเจอโลกกว้าง การเดินทางช่วยให้คุณเรียนรู้และพัฒนามุมมองชีวิตลองออกไปสำรวจสถานที่ใหม่ๆ พบปะผู้คนและเรียนรู้จากวัฒนธรรมที่แตกต่าง สิบ ฝึกพูดและสื่อสารให้ดีขึ้น การพูดเป็นทักษะที่ช่วยให้คุณก้าวหน้าในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการพูดต่อหน้าคนอื่น หรือการสื่อสารในชีวิตประจำวัน วิธีฝึก ฝึกพูดหน้ากระจก ดู เท็ด Talks แล้วจดจำวิธีการพูด ใช้คำพูดที่กระชับและมั่นใจ สิบเอ็ด ฝึกการฟังให้ดีขึ้น หลายคนเน้นพูดแต่คนที่ประสบความสำเร็จมักเป็น นักฟังที่ดี เพราะการฟังช่วยให้คุณเข้าใจผู้อื่น สร้างความสัมพันธ์และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้มากขึ้น วิธีฝึกการฟังอย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งใจฟังโดยไม่ขัดจังหวะ ใช้ภาษากายที่แสดงว่าคุณสนใจ เช่นพยักหน้า สบตา ฝึก Active Listening โดยสรุปสิ่งที่ได้ยิน เพื่อให้แน่ใจว่าคุณเข้าใจถูกต้อง สิบสอง พัฒนาทักษะการเขียน การเขียนเป็นทักษะที่ช่วยให้คุณสื่อสารได้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเขียนอีเมลโพสต์โซเชียล หรือแม้แต่เขียนบทความลงบล็อก วิธีฝึกการเขียน เขียนทุกวัน เช่นบันทึกไดอารี่ อ่านหนังสือหรือบทความเพื่อซึมซับสไตล์การเขียนที่ดี ฝึกเขียนให้กระชับและตรงประเด็น สิบสาม เรียนรู้จากความล้มเหลว ทุกคนล้มเหลวได้แต่คนที่พัฒนาตัวเองไม่กลัวความผิดพลาด เพราะความล้มเหลวคือบทเรียน เปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นโอกาส วิเคราะห์ว่าผิดพลาดตรงไหน นำข้อผิดพลาดไปปรับปรุง อย่าจมปลักกับอดีตแต่ให้มองไปข้างหน้า สิบสี่ ฝึกสมาธิและการมีสติ Mindfulness การฝึกสมาธิช่วยให้คุณควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น ลดความเครียดและทำให้มีสติกับปัจจุบัน วิธีฝึกสมาธิ ลองนั่งสมาธิ ห้าถึงสิบ นาทีทุกวัน ฝึกหายใจเข้าออกลึกๆเพื่อให้จิตใจสงบ มีสติอยู่กับปัจจุบันไม่กังวลอนาคตหรืออดีต สิบห้า จัดการอารมณ์และความเครียด ชีวิตมีเรื่องกดดันเสมอคนที่พัฒนาตัวเองรู้จักควบคุมอารมณ์แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์ควบคุมพวกเขา เทคนิคจัดการความเครียด ฝึกหายใจลึกๆเวลารู้สึกกังวล ออกกำลังกายเพื่อปลดปล่อยความเครียด หาคนที่คุณไว้ใจเพื่อระบายความรู้สึก สิบหก สร้างเครือข่ายที่มีคุณภาพ คุณคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด ดังนั้นเลือกอยู่กับคนที่ช่วยให้คุณเติบโต วิธีสร้างเครือข่าย เข้าร่วมงานสัมมนาหรือกลุ่มที่สนใจ ติดตามและเรียนรู้จากคนเก่ง ฮ่าฮ่า สร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจและให้คุณค่า สิบเจ็ด หาความหมายของชีวิต ชีวิตที่มีความหมายคือชีวิตที่คุณรู้ว่าคุณอยู่เพื่ออะไร ลองถามตัวเอง อะไรที่ทำให้คุณมีความสุข อะไรที่คุณทำได้ดีและช่วยเหลือผู้อื่นได้ เมื่อคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนชีวิตจะมีพลังมากขึ้น สิบแปด ให้เวลากับครอบครัว อย่ามัวแต่ทำงานจนลืมคนที่สำคัญที่สุด การมีความสัมพันธ์ที่ดีช่วยให้คุณมีความสุขมากขึ้น วิธีให้เวลากับครอบครัวมากขึ้น ปิดโทรศัพท์เมื่ออยู่กับครอบครัว กำหนดเวลาให้กับพ่อแม่และลูก ฮ่าฮ่า ทำกิจกรรมร่วมกันเช่นกินข้าวหรือเดินเล่น สิบเก้า ฝึกความอดทน ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนทุกอย่าง ต้องใช้เวลาและความพยายาม วิธีฝึกความอดทน ยอมรับว่าทุกสิ่งต้องใช้เวลา มีวินัยและทำต่อเนื่องแม้ยังไม่เห็นผล อย่าท้อเมื่อเจออุปสรรค ยี่สิบ คิดแบบผู้ประกอบการ แม้คุณจะไม่ได้ทำธุรกิจแต่การคิดแบบผู้ประกอบการช่วยให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และมองหาโอกาสใหม่ ฮ่าฮ่า ฝึกคิดแบบผู้ประกอบการ มองหาวิธีแก้ปัญหาแทนที่จะบ่น กล้าลองสิ่งใหม่ ฮ่าฮ่า เรียนรู้การลงทุนและสร้างรายได้หลายทาง ยี่สิบเอ็ด ฝึกการตัดสินใจ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ลังเลเมื่อถึงเวลาตัดสินใจพวกเขาคิดอย่างรอบคอบแต่ไม่เสียเวลามากเกินไป วิธีตัดสินใจให้ดีขึ้น รวบรวมข้อมูลก่อนตัดสินใจ อย่ากลัวการผิดพลาด ใช้กฎห้า ห้า ห้า คิดว่าการตัดสินใจนี้จะส่งผลต่อคุณในอีก ห้า นาที ห้า เดือน หรือ ห้า ปีข้างหน้าอย่างไร ยี่สิบสอง พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ช่วยให้คุณแตกต่างและประสบความสำเร็จในแบบของตัวเอง วิธีฝึกความคิดสร้างสรรค์ เขียนไอเดียใหม่ๆทุกวัน ลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำ อ่านหรือดูสิ่งที่หลากหลาย ยี่สิบสาม เรียนรู้ทักษะการลงทุน การลงทุนช่วยให้เงินทำงานแทนคุณ ซึ่งเป็นกุญแจสู่ความมั่นคงทางการเงิน วิธีเริ่มต้น ศึกษาเรื่องหุ้นกองทุนและอสังหาริมทรัพย์ เริ่มลงทุนแม้จะเป็นเงินเล็กน้อย วางแผนทางการเงินระยะยาว ยี่สิบสี่ ฝึกการแก้ปัญหา ปัญหามีเสมอแต่คนที่พัฒนาตัวเองไม่กลัวปัญหาพวกเขาหาทางออกแทนที่จะจมอยู่กับมัน เทคนิคแก้ปัญหา มองปัญหาเป็นโอกาส แยกปัญหาเป็นส่วนเล็กๆแล้วแก้ทีละจุด ถามตัวเองว่าฉันจะทำอะไรได้บ้าง ยี่สิบห้า เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีใหม่ ฮ่าฮ่า เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาถ้าคุณไม่เรียนรู้คุณจะล้าหลัง ลองทำสิ่งเหล่านี้ ศึกษา เอ ไอ บล็อกเชน และเทคโนโลยีใหม่ ฮ่าฮ่า ใช้แอปพลิเคชันที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน อัปเดตความรู้เกี่ยวกับ digital marketing ยี่สิบหก ฝึกความมั่นใจในตัวเอง คนที่มั่นใจมักจะก้าวหน้าได้เร็วกว่า เพราะพวกเขากล้าลงมือทำ วิธีเพิ่มความมั่นใจ พูดกับตัวเองในแง่บวก ออกไปพบปะผู้คนและฝึกพูด แต่งตัวให้ดูดีและยืนตัวตรง ยี่สิบเจ็ด ใช้ชีวิตให้มีความสุข สุดท้ายแล้วชีวิตที่ดีคือชีวิตที่คุณมีความสุขกับมัน ทำสิ่งที่รักและอยู่กับคนที่ทำให้คุณมีความสุข สรุป การพัฒนาตัวเองไม่มีที่สิ้นสุดเลือกข้อที่เหมาะกับคุณแล้ว เริ่มทำวันนี้เลย